สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเลิกดีค่ะ วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ พบกับเซลล์แนนซี่คนนี้เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งมารับรถนะคะ เป็นรถ โตโยต้าวีโก้เอาไปค้าขายนะคะ วันนี้ค่ะพี่กุ้งมารับรถเดี๋ยวเรามาถามความประทับใจพี่กุ้งว่า ไปดูรถที่อื่นมาทำเรื่องไม่ได้นะคะ แต่มาทำเรื่องกับแนนเนี่ยง่ายไหม เหมือนจริงที่แนนเคยรีวิว เคยไลฟ์สด เคยโฆษณาให้ลูกค้าฟังหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้พี่กุ้งสัมภาษณ์พี่กุ้งดีกว่าค่ะ
คือแบบว่าร้านอื่นอ่ะเขาไม่ดูแลไม่สนใจเหมือนว่าเราไม่สำคัญไม่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อ่าแต่ที่เนี่ยคือว่าดูแล support ให้ทุกอย่างเลยเออคือแบบว่าสุดๆเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจมากเลย
ค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งมาก ของพี่กุ้งค้าขายเสื้อผ้ามือสองตลาดนัดเนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วค่ะ ก็ออกรถกับบอยรถบ้านนะคะ ไม่ได้ใช้คนค้ำเลยนะคะ
ค่ะ
เอกสารเนี่ยก็จัดการให้เสร็จสับทุกอย่างนะคะ
ใช่
มาทำเรื่องก็
น้องดีมากเลย
<laughs> มาทำเรื่องก็ประมาณสามวันนะคะทราบผลนี่พี่กุ้งรับรถแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ใครอยากได้รถมือสอง อยากทำเรื่องง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เหมือนพี่กุ้งได้รับรถไปใช้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ติดต่อที่แนนได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆ ขอให้ออกไปค้าขายนะคะ กิจการเฮงๆปังๆเลยนะคะพี่นะคะไปขนเงินขนทองนะ
ค่ะ มาเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ถ้ามีใครสนใจก็ฝากพี่กุ้งแนะนำให้ด้วยนะคะ ให้มาซื้อกับแนนได้เลยที่บอยรถบ้านนะคะขอบคุณพี่กุ้งมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านนะคะ หรือใครที่ติดตามอยู่นะคะ อยากจะได้รถง่ายๆแบบนี้นะคะ คิดถึงแนนซี่ได้คนแรกเลยนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ได้รถไปใช้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า บ๊ายบาย